ของเล่น
ของเล่นชิ้นใหม่
ไอทูล
โอ้ แกะกล่องเขาขาดตัวตายหลายคนแล้วเด้อ
ระเบิดติ เขย่าแฮง
มันบ่ตรงเป้า
บ่ตรงปก
บ่ตรงปก
ต่อว่าขนาดนี้น่ะ ต่อ
บ่ต่อเฮ็ดบ่ดีปานนี้ติ
ต่อมีกล่องใหญ่กว่านี้
สั่งมื้อวานหนึ่ง สิบ่ตัดไม้เละเทะหมดสวนเลยติบัดนี้ เออ
ข้าวยังกินด้วย
ตรา เปิดดีๆ ระวังเหี่ยดาก เอาไปเฮ็ดหยังได้
หยิบเล่นซะ
เอาไปปลูกผักเด้อ
เออ เอาไปปลูกผัก
น่ะ
แกะซื่อๆ บ่ได้ใส่ โอ้
สองสั้น
แกะแฮงแท้
มีน้ำมันด้วย ชิม
พอดีบ่ล่ะ ความยาว อันนี้ 6 นิ้วนะ ถ้า 4 นิ้วมันสิประมาณนี้ อย่าหันมือเด้
ถอยไปเด้อ เป็นพ่อใหญ่เหลิมสองเด้อ
มีหยังอีก มีน้ำมัน ต้องเติมน้ำมันตลอด เขาติดมาให้แล้วตัวนั้น อันนี้เอาไว้เฮ็ดหยังนี่ อันนี้แนวรับบ่ อันนี้แนวรับ
อันนี้เวลานั้นเราเอาขึ้นจังซี่บ่ เอาออกบ่
เอาแนวรับ
เอาออก เอาออก
บ่ บ่ออก เวลาเลื่อยมันสิดันออก ป้องกันบ่ให้นิ้วเราเข้าไปตัดนี่
บ่
ใส่ได้เลยเด้อนี่ แต่ว่าน้ำมันใส่หรือยัง
ไปกดมันเด้อ ให้จุ๋มไปจับจับจังซั่น อย่ากดมันเด้อ
หนักบ่แม่
บ่ บ่หนัก
ขาดเด้
เบา จะเอามาเฮ็ดหยังล่ะ
เอามาเลื่อยไม้
เลื่อยไม้อ้อยฟืน
เออ จวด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 
โอ้โห ของเล่นบ่ธรรมดา
เอาไหม เอาไหม